ยูย oh ูท yeah. ูบขอบคุณครับออนออพี huh. oh. ่ท็อปมาไหมพี่ท็อปอยู่กับฟ้านะครับผมมาคนเดียวดิมาหาผู้หญิงผมไม่ชวนใครเอฟมาหาผู้หญิงผมไม่ชวนใครเลยมาคนเดียวอวีวเว L, E, way. Oh, oh, oh. I give to you oh. way. Oh. Way. See. Oh. I see. I, oh. Way. No. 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 Ah. That is <laughs> me. Ah, oh, ah, oh, ah. Oh. Yeah, yeah, yeah. Yeah, it's me. Ah, you. Yeah, you too, man, then that you keep. Ah, what? Unjangjangji. Oh. You uh. give <laughs> yeah, oh, to <laughs> <Ooh. laughs> me, uh. ah? Yeah. yeah. Oh, I will give hey. you back, I will give you back. <laughs> I will give you uh, back. Bro. Oh, bro. No, bro. Just, I will you give you go back. Go I will give you back, bro. No. Yeah. I will give you back. Oh, I, don't I don't play too. Just, just. Yeah, I don't play too. Just, just. I play, just, just. but when I have oh, coin, just. I change oh. coin to give for the girl. <laughs> <laughs> okay. Never funny. Yeah, yeah. thank You, oh, thank you. Oh. strong. Wow. Wow. ผมก็บอกเขาว่าผมไม่ได้แบบว่าเล่นจริงจังผมได้เหรียญบอกว่าแจกให้ผู้หญิงดกดีตมไม่แต่เพื่อนเขาก็น่ารักครับเพื่อนเขามาส่งปลาวานให้บมิเกตทั้ง่มอกีกระโดดทั้งนอันนี้ทั้งนี่มันยอดงินไมเไม่เด้ไปส่งให้สาวๆได้เลยนะครับไม่ต้องส่งให้ผมนะครับโอ้พี่สม พี่สมาลิงไม่เป็นไรพี่ไปส่งให้ผู้หญิงดีกว่า yes fighting the key no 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 it's okay i told อะไ okay okay give to the girl better <Okay. S 1> <laughs> Yeah, ี่ t ูมีก็ทำเ่นยไปให้สาวๆดีกว,ว่าไม่ต้องให้ผม <c oughs> หรอกให้สาวดีกว,ว่าสาวจะได้ชื่นใจ <c oughs> ผมไม่ต้องหรอกเรือจ้าง <c oughs> เรือ <c oughs> เรือจ้างพอ <c oughs> เรามันเรือจ้าง fc <c oughs> ให้สาวๆดีกว,ว่า ให้ให้ให้ผู้หญิงชนะไปแล้วผู้ชายผู้ชายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมชวนไปไทยให้หมดเลยฝากไปกด follow เขาหน่อยนะครับเขาน่าจะได้ดีใจเาหน่อนะครเานาจแ่นอรอ ไม่รู้ไอ้ตรงนู้นซูตุกาทยกกชุดมาหัวช้างเหอได้บอกลูกพี่ก่อนครับอฝากไปติดตามทุกคนเลยนะครับฝากไปติดตามเอ่อฝากไปติดตามซูด้วยนะครับฮันน่าด้วยนะครับโบด้วยนะครับฝากไปกดฟิดตมหน่อยนะครับใครสาวชนะไปดีมาก ให้ hey, Ay, สาวชนะให้สาวชนะไปดีมากให้สา t h n k you ให้สาวชนะไปดีแล้วดีแล้ว h a n อบโอ้บอกดูแยูดิงเหรอยูดิงน่ารักมากจาเจเลยขอาจัจัดคนแต่ผมเมื่อวานไม่เห็นมาเลย คืออะไรคนกับผมเมื่อวานนีมันแจ่มเลยโบสวยสวยเลยอ่ะไม่ได้น่ารักนะสวยเลยหน้าสวยเลยอ่ะเป็นคนตลบด้วยเรียกว่าแรมโอเมนโอเมนย่าไม่แฟนคลับโอเมน95เปอร์เซ็นต์แมนไลฟ์วูแมนไลฟ์วูแมน่า Yeah, I told like uh everybody, please mm -hmm. go uh support and follow, wow. yeah, follow, follow, like subscribe everyone. Uh huh. Uh-huh. Sub subscribe. Wait, mean, like, Sub subscribe means like follow, follow, like go to be your friend in TikTok. Ah, I'll go be your friend TikTok. Right, right. Yeah. Thank you everybody, we're gonna do that Oh, Everybody say like, wow, Hanbo Yeah, Hanbo Bo! Very beautiful! What a very beautiful Bo! Bye bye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 ! Bye! Bye have a good day! Please,